สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้ลงให้นานแล้วเนาะนะครับ ช่วงนี้แนวทางก็หลุด
สามชั้น
บ่อย นะครับ ก็เลยงดบ่อย
ต้องไปเซเว่น
นะครับก็มาลุ้นกันนะครับ
ต้องไปสี่โมงห้าโมงแล้ว
ก็ขอเข้ามาเนาะนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ลงให้นะครับ
ตลาดนัด
วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เดือนหนึ่ง
ที่นี่
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น
เนี่ยมันก็
ก็ขอให้สมาชิกเอฟ
มันว่า
ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ
เสียงสูงไป
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เหมือนกัน
มาดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ลาวกาชาดวันนี้ผมให้เลขเด่น เลขเก้ากับเลขศูนย์ เลขเก้าก็ระวัง
รถ หมูขาย
เลขหกด้วยเนาะ
เนี่ยแดดเดียวน้ำหมูน้ำไก่น้ำหมูบดบ่อ
นะครับ เก้าก็ระวังเลขหก นะครับ ส่วนตัวประกบก็
ถามมาถามหาสามชั้นรู้สึกว่าเออหมูมา
สาม หกเจ็ด นะครับ สามหกเจ็ด ตัวประกบ
หมูมีสามชั้นย้ายจ้ะ
ก็เจาะให้ เก้าสาม เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ด
ที่เนี่ยมีแต่เนี่ยเสียเนี่ย
ส่วนเลขเจ็ด เลขเก้า
แดงเนี่ยตับ
กับเลขเจ็ดก็ให้ระวังกันด้วยเนาะนะครับ เจ็ดก็ระวังเลขหนึ่ง
ตับหัวใจ
ซึ่งผมก็กันไว้ให้แล้วนะครับ
ตับ เอาไตอ่อน
ส่วนสามตัวก็ ห้าเจ็ดเก้า
หูขา
นะครับ สามตัว ห้าเจ็ดเก้า ส่วนสองตัวก็ กันไว้ที่ หนึ่งเก้า นะครับ ก็จะเล่น หนึ่งเก้า หนึ่งหก ก็ได้เนาะ หรือว่าจะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดหก นะครับ
รถ
ก็ไปกันต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์
ของหลานทางมาขาย
VIP เลขเด่น
ทุกอย่างโลละร้อยเนาะ
นะครับ ให้ที่ สี่ กับ หนึ่ง
โอ้
นะครับ เน้นที่เลข สี่
หลาย
นะครับ ตัวแทนของเลข สี่ ก็ระวังเลข ศูนย์ ด้วยนะครับ ส่วนตัวประกบ เจ็ด แปด เก้า เจาะให้ สาม ชุดนะครับ
วัดนาธิดา
ก็จะเป็น สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็ สี่ เก้า นะครับ ส่วน สาม ตัว หก แปด สี่ กับ เจ็ด แปด สี่ นะครับ หรือท่านจะใช้ตัวอื่นก็ได้เนาะนะครับ จะเป็น สี่ เจ็ด ก็ได้ หก สี่ เจ็ด หรือว่า หก สี่ เก้า นะครับ
คันเทื่อก็มีหมูสามชั้น
ครับก็มีแค่นี้เนาะสำหรับแนวทางนะครับ
สามชั้นโลละเก้า
ในวันนี้ก็
เนื้อแดงโลละร้อย
ภาพไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะ
ปลาธิดา
ก็ ลงแนวทางให้ นะครับ ก็ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับแนวทางนะครับท่าน
หัวหมูมีกระดูกหลาย
ที่นำไปใช้นะครับ ไม่นำไปใช้ก็ไม่เสียตังค์เนาะนะครับ
มีหัวใจ
ใครที่นำไปใช้ก็ลุ้นกันนะครับ
มีไตอ่อนมีตับ มีเนื้อเศษ
ครับถ้าใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้เนาะนะครับ
มีหู
ครับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก
ขา
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดี ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
บ่มัน
เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ
ไก่บ่มัน
ขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มีเซาขายบ่